ไอ้ กล้องมันไอ้กล้องมันนี่ไอ้แบงค์
เอาดีๆนะ
มานี่มานี่กูไม่ได้แกล้งมานี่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 
อ่า
รอไอ้แบงค์ก่อน ไอ้แบงค์ พาไปเปิดโลกใหม่สิเพื่อน ดูดิ ไปเปิดโลกใหม่ของเรา
ตรงไหนข้างหน้านู่นเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไอ้แบงค์ไม่ใช่คนที่คนละทางมึงไปไหนเนี่ย
มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินหรือเปล่า
เออมันได้ยินไหม
มันไม่ได้อยู่ในดิสนะกูบอกก่อนนะมันไม่ได้อยู่ในดิสนะ มึงพูดเหมือนมันอยู่ในดิสนะ
เออ
เออดูก่อนดิ
งั้นแทนนำไอ้แทนนำ
มึงไม่นำแล้วมึงก็ควรจะนำ
มานี่มานี่ กูหลงเอ้ยกูจำทางไม่ได้ อ๋อเออจำได้ละมานี่มานี่
ไป
มานี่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  พาไป
อ๋อตรงเนี้ยนะ
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็ว้าวว้าวสุด มีเป็นจุดที่ ไอ้แบงค์มัน
เนาะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถูกมา
โอ้นี่มันดันนี่หว่า
มานี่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 
ทางรถไฟ
เข้าไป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 ดิเข้าไปเดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อย เดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อย
อ่า
เป็นไงว้าวอ่ะโคตรกว้าง
มึงไม่สังเกต มึงไม่ได้สังเกตอะไรบางอย่างเหรอไอ้โจ
ไม่ก็มึงนี่
ไม่มึงไม่ได้สังเกตอะไรบางอย่างเหรอ
นี่นี่นี่มึงเข้าไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ว้าวกว่านี้มานี่มานี่มานี่
มึงเห็นหินไหมเนี่ยมึงเห็นข้างบนไหมเนี่ยมึงเห็นแสงข้างบนว่ากูเจอแล้วตรงเนี้ย
นี่กัน นี่กัน แทงมันนี่
มันใต้บ้านเรานี่หว่าตรงนี้เนี่ย
เหี้ย
ตรงหินตรงนั้นนะ แหม จุดคอร์สหน่อยดิมืดว่ะ
มานี่มา
แร่เหล็ก แร่ทอง
โคตรสวย
เฮ้ย
งา
ไม่คุ้นว่ะ
สวยปะ
เล่นมา
สวยปะขอรับอยู่ใต้บ้าน
เฮ้ยไม่คุ้นว่ะไอ้เหี้ยตรงนี้ แต่ขอขโมยท้องก่อนละกัน
ไอ้เหี้ยกว่ากูจะปรับได้ กูยังแหลกอ่ะกูต้องโหลดมีเดียมาโจ
อ่าโจได้นะ
ไป
โจได้นะ
ขวาขวา ขวาขวา
ได้นะโจ ได้นะนายจะเปิดศึกกับเราอย่างนี้นะ
ไปต่อดิมันไม่ได้มีแค่นี้
ให้แบงค์นำก็ได้แบงค์นำไหม
เออเออทีมนักสำรวจต้องนำเพื่อน
แบงค์จำได้ไหม ทาง
ไปไหนอ่ะ
ไอ้ที่เราเจอกันนะ เปิดโลก
Hollow Earth Hollow Earth Hollow Earth มันคือ Hollow Earth เว้ย
ปักไฟมาเรื่อยอ่ะไฟที่ปักอยู่ไหนวะ
นี้ไม่ใช่หรอ ทาง
ไปดิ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 
จำไม่ได้แล้ว มันออกทางไหนวะ
ไปตามท้อตัวที่กูปักไฟไว้อะ
ร้านแทนจะเจอไหม
ทำไมมันกระโดดเองวะ
ไม่ปิดออโต้โหลด
เออเออวะเดี๋ยวค่อยไปปิด
อันนี้มีน้ำนี่หว่า
อย่างนี้ดิทางที่แทนเจอ
จะนำเขาหลงเองเวยเนย
มันจำไม่ได้หรอกว่า
เฮ้ย ทางลับแลหมู่บ้านลับแลเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์ทางก่อนให้มันใหญ่ขึ้น อาจจะเจอ ก็อดซิลล่าหลับไหลอยู่ก็ได้ ซาไคจูอะไรเงี้ย
แทน
อะไร
ไปดู
เฮ้ยเห็นม่วง
เฮ้ย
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 คริสตัลนี่หว่าใช่ปะ
ด้านเรียบเลย
อ้าว มันต้องใช้ที่ขุดเพชรปะหรือว่ายังไง
เฮ้ยไม่กูขุดได้นะเมื่อกี้
ไม่มันไม่
ขุดแล้วมัน
drop แหละ
เนี่ย
เออต้องได้ที่ขุดเหล็กอะเด็กโจมีที่ขุดเหล็กอะ
อ๋อเออว่ะอ๋อ
เออต้องให้โจขุดต้องให้โจขุดจะได้ไม่เสียของให้โจขุดให้โจขุด
อ่ะ อ๋อกูได้ละกูได้ละ
ฟาร์มไม่รู้คืออะไรฟาร์ม
มีทองล่างด้วย
นี่คืออะไรลาวาเหรอ ลาวามีอะไรไหมไม่มีอะไร รอบ
มีถังไหมอ่ะ
มีดิ
เออเอาลาวาไป
ได้ ไม่ตายก่อน
เฮ้ย
โอ้ หาแล้วตายแน่ ลาก่อนทุกคน อย่า
ไม่ต้อง
ตก คนไปไหนบ้าง เดี๋ยวเราฟาร์มอยู่ข้างบนแล้ว
เก็บไอ้นี่ไปเถอะเก็บไอ้
อุ้ยค่าตัวแล้ว
เก็บลาวาไปอะให้มีถังบ้างวะโจเอาลาวาไปยังวะ
แต่
อุ้ย เสียงบี้ไอ้กล้อง
นะ
ตรงแทนน่ะ
ไหนวะ อยู่ไหนอ๋อตรงนี้เหรอ มีพลังงานบางอย่าง
ใช่เสียงพลังงานต้องตามหมอปลามาทุบกะโหลก
พอมันทะลุ
นี่มันทะลุถึงกันร่วมกัน เสียงมันอยู่แถวนี้ เห็นปะ เสียงมันอยู่ข้างบนไม่บนข้างล่างครับ
ข้างบน เฮ้ย ไปได้ต่อ อืม ต้องทำประตู นรกไปอะ
เออ มันมีประตูนรกประตูสวรรค์ประตูไปนู่นนี่ด้วยด้วยทำไงวะเนี่ย
ประตูสวรรค์ไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีตัวสวรรค์นะมาจากไหนเพื่อน
มีหลายประตูอะ
มีหรือมันลง มันลงมอดเหรอ
จะลงมอสมั้ง หรอ กูเคยเล่นแล้วไม่เอามอสเนี่ยลงเนี่ยมอสผลปีศาจอะไอ้เหี้ยโคตรมัน
ไอ้บ้านเรามีดิน
โอ้โห
เยอะแยะ ไม่ต้องไปขุดใหม่ดินเยอะแยะไปหมดไปดูในกล่อง
โหแบงค์เล็ก ไม่จบไม่สิ้นไปต่อได้อีก
เดี๋ยววะ ต่ออีกแล้ว
yes
เอ้าใครพูดทำไมอ่ะ เอ้าแทนพูดทำไม เอ้าไปพูดทำไมวะนะ
เก็บแล้ว หมดยังแบงตรงนั้นอะ
หมดแล้ว อ่าเจอไอ้เทียนล็อกคีเปอร์ ออนกล้อง ไปไป
โอ้โหเลงกูแต่ไม่เลงไอ้แบงค์
โจมขุดถ่านมาเยอะป่ะโจ
ไม่เคยเยอะนะแต่ได้พวกแร่เยอะได้เยอะ
มันสร้างมันกล้องมันเจงกูแล้ว
ได้เยอะ
แบงค์เอานี่ปะ ลูกธนูปะไม่ได้ใช้
เจออีกแล้ว
ไม่ไอ้หมึกไง
เออหมึก
หมึกปลาหมึกอะ
ไปฆ่าปลาหมึกดิแล้วก็เอามารวมกัน
เชี่ยอะไรวะเนี่ยทำอะไรวะเนี่ยฟาร์มข้าวทำมีหลังคาด้วยวะ ทำสวนโต๊ะก่อน
อืมชั้นสอง ฟาร์มชั้นสอง
ฉันเอาฉันทำชั้นสองด้วย เออ เออ เยโด ไม่คิดกูจะเอานี่เป็นบ้านกูว่าตอนแรกอะกูตัด <laughs> ต้นไม้ไว้เชี่ย โจยึดไปทำฟาร์มข้าวไปแล้ว
ตรงนี้อะไร